สวัสดีครับวันนี้บ่ บ่าวเอ็กคนใหม่นะครับอยู่กันที่วัดกลางบางพระนะด้านหน้าเราเป็นหลวงพ่อสมหวังเนาะ เข้าตรงนี้ป่ะ
เออเขาย้ายไปยัง
แม่ตะเคียนเหรอ
เออ
นี่ทำบุญลงศพแหละ เดี๋ยวทำบุญลงศพก่อนนะ
ไม่มีแบงค์เศษยี่เศษเศษเลย
<laughs>
แล้วแบงค์ร้อยอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย ใหญ่กว่าเดิม
ไม่มีแบงค์อันนี้เลยอ่ะ
ใหญ่กว่าเดิมใหญ่กว่าเดิมนี่ ด้านในครับเป็นแม่องค์แม่ตะเคียนเดี๋ยวเราทำบุญกันนะครับ สาธุสาธุทำบุญลงศพครับเนี่ย
เราทำบุญลงศพกันทุกคน ทำบุญลงศพกับเติมน้ำมันตะเกียงด้านนอกนี่
กับเติมน้ำตะเกียงกับเติมน้ำตะเกียง
ทำบุญด้านนอกนี่นะครับ
ใช่
มีแบงค์อ่ะ
เป็นเฮงเฮงก็ถูกโชคใหญ่
สาม แบงค์ร้อยไปเลยนะทุกคนไป
ด้านนี้นะครับ
เดี๋ยวไปดูด้านหลัง เอ็มเติมน้ำมันตะเกียงเหรอ
อยู่ตรงไหนน้ำมันตะเกียง
นี่ไง
ไหน
เนี่ยน้ำมันตะเกียง
อ๋อเนาะ เดี๋ยวเราก็เติมน้ำมันตะเกียงก่อน
นี่
ใช่ใช่เดี๋ยวเติมเอง เติมน้ำมันตะเกียงกันนะครับ
แล้วข้างในแม่ตะเคียนเขาย้าย
แต่ว่าใหญ่แต่ใหญ่มากใหญ่โตมโหฬาร
ย้ายมุม เออย้ายมุม
ใช่แม่ตะเคียนอ่ะเดี๋ยวเราเติมน้ำมันตะเกียงกันนะครับ
ลงศพของเดียว แล้วซื้อโลงศพคุณผมถ้าโลงศพคุณน่าจะซื้อโลงศพทีเออ ขาดเยอะก่อนไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยว เอ๊ะเปิดหน่อย ขอเติมตะเกียง ขอเติมให้มันกดเลยนะครับ วันศุกร์วันศุกร์เลย สาธุสาธุ ประจำวันศุกร์นะครับ สามโมง
ไป เราเราจะไปนู้นดีกว่าพี่เราไปถ่ายหลวงพ่อสมหวังแล้วเราก็เดินไปหาแม่ตะเคียนไปเดี๋ยวเราจะไป พาทุกคนเนาะไปไหว้หลวงพ่อสมหวังกันก่อนแล้วเราก็จะ เดินทางซ้ายนะครับเพื่อที่จะไป หาองค์แม่ตะเคียนนะฮะ
ถ่ายหลวงพ่อสมหวัง
ใช่ใช่ใช่
ให้ทุกคนได้ดู
เนี่ยถ้าใครมาที่วัดกลางบางพระเนาะ มีโอกาสก็มาไหว้หลวงพ่อสมหวังกันนะครับ
หาตั้ง ตาม
ฮะ นี่คือองค์หลวงพ่อสมหวังนะครับ เออ
เอาหัวหมูมาบนเนาะ
นี่จุดรับพลังไปไหว้เนี่ยไหว้ตรงจุดนี้
แนะนำเลย
จุดรับพลังขอพรหลวงพ่อสมหวัง แล้วผมจะไป
วัดกลางบางพระ โชคที่องค์แม่ตะเคียน ไปดูกัน อ่าตรงนี้ได้
นี่
ไม่นี่ออกข้างหลังนี่วนตรงนี้ได้
โอเค
ได้ไหมเฮ้ยทะลุได้ปะ
ไปนี่ไปนี่ไปนี่ ไปเลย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 
รองเท้าเขาไม่ใส่ ไปได้ปะ เอไปด้านหลังกันทุกคน เดี๋ยวจะพาไปขอโชคกับองค์แม่ตะเคียน
มีทั้งกุมารด้วยมี
วัดกลางบางพระฮะ
มีทั้งน้องกุมารมีทั้งแม่ตะเคียน
โอ้ยกุมารองค์ใหญ่มากเลยอ่ะ
ถึงแล้ว
องค์ใหญ่นะทุกคนแม่ตะเคียน้
โอ ใหญ่มาก
กัน
ดูซิว่าวันนี้แม่ตะเคียนจะมีชื่อหรือยัง
ใหญ่มาก
นะครับนี่ กุมารเดี๋ยวเราจับปิงปองให้หนึ่งชุดเนาะ จับปิงปองน้องกุมารเนาะกับนี่ขอโชคแม่ตะเคียนเดี๋ยวเราจะจุด ธูปมงคลให้นะ กับองค์แม่ตะเคียนเดี๋ยวเราไหว้แม่ตะเคียนก่อนเนาะนี่เดี๋ยวเราบูชาแม่ตะเคียนองค์ใหญ่มากอันนี้อยู่ที่มือเอ้ยอันนี้พาดอย่างนี้อยู่ซ้ายมือ อยู่ด้านซ้ายมือของหลวงพ่อสมหวังนะครับ
อ่า ถ้าใครมาก็มาขอโชคที่นี่กันนะทุกคน แต่เขาก็ทำใหญ่กว่าเดิมเนาะ ก็อยู่อยู่มุมเดิมแหละ มุมเดิมที่เราเข้ามา
ใช่ แต่ว่ามีมีคนเอาสารมาถวายเพิ่ม
เออ
ถือธูปเทียนจะออกนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ
มี
ขอโชคขอลาภ
ใครมาขอโชคแต่บางบางคนมาอาจจะไม่เจอเนาะเพราะว่า องค์แม่เนี่ยเขาจะอยู่ลึกเข้ามาหน่อย ต้องถามเจ้าที่แล้วกันเนาะใครที่มาขอโชค
ใช่ว่าองค์แม่ตะเคียนอยู่ที่ไหน
ใช่ใช่
อ้าวใครที่จอดรถไว้รอบๆเมรุนะครับท่านต้องย้ายเดี๋ยวนี้เลยนะครับได้ยินเสียงนี้แล้วต้องย้ายเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเอาศพไปเวียนนะ รีบย้ายด่วนเลยนะครับ ท่านที่เป็นเจ้าของรถเก๋งที่อยู่ที่หน้าฌาปนสถานหรือว่าเมรุนะครับท่านต้องย้ายด่วนเลยนะครับ ย้ายไปแล้วสองคันแล้ว ย้ายเลยเพราะเดี๋ยวเขาจะใช้ สถานที่เวียนเมรุนะครับสามรอบ ถ้าไม่ได้ยินก็แสดงว่าเขาอยู่ในนั้น แต่เขาต้องรู้อยู่แล้วตามสอตรงนั้นเขาต้องรู้ ว่าเดี๋ยวเขาต้องใช้
บูชาแม่เร็ว เดี๋ยวเราจะบูชา บอกกล่าวแม่ตะเคียนกันนะครับ
คนเดี๋ยวมากราบแม่ตะเคียนก่อนนะทุกคน
เจ็ดนะ สาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวเราท่องนะโมสามจบไปพร้อมๆกันนะครับสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติบูชา จะมหาราชาสัพพะเสนหาอะระหังสัมมา
จุดธูปจุดเทียนซ้ายมือขวามือเลยมีตะเกียงอยู่ขวาที่สุด
สัมพุทโธมามายาตายามดีวันชัยมารสี
หรือจะจุดตรงกลาง
สวัสดีลาโพนะโมพุทธายะอ่ะพี่มงคลบอกกล่าวเลยครับแม่ตะเคียนวันนี้
จุดไฟเทียน จุดแล้วก็ปักที่ตะแกรงน้ำมันตรงกลางเทียน
นี่นะครับเรา มาขอโชคขอลาภแทน เอฟ ซีทางบ้านนะครับก็ขอให้เป็น
กระถางธูปไม่ปักนะครับ
เลขโชค
ปักเทียนที่ตะแกรงน้ำมันตรงกลางก็ไม่ดับก็ใส่ไม่ดับแล้วก็
นำโชคในงวดวันที่สิบหก กรกฎาคมขอช่วยรับโชคนะครับ แม่วันนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภเนาะก็
หาที่นั่งเลย มาก็ได้นั่ง
ขอให้ ปังๆนะครับวันนี้ลูกหลานมาเปิดทางให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านได้เห็น
ขึ้นมาใหม่ๆเลื่อนชมเลยครับซ้ายมือขวามือมีตะเกียงอยู่ซ้ายสุดครับธูปเทียน
สถานที่แห่งนี้แล้วนะแม่เนาะก็ขอให้เป็นเลขนำโชคปังๆสักทีเด้อสาธุ
เทียนเสร็จแล้วปักที่ตะแกรงน้ำมันตรงกลาง เทียนจุดแล้วจะจุดจะดับอะไรก็แล้วแต่ปักที่ตะแกรงน้ำมันตรงกลาง
ตรงไหนตรงนู้นเลยพี่
ปักเทียนเสร็จแล้วหาที่นั่งของตัวเองมีสมหวังเราก็กล่าวคำถวาย
เดี๋ยวเรา
ไม่มีเราก็ต้องไหว้กล่าวบายศรี
จุดธูปให้มงคล
เอาเลย
ไหว้
นะแม่เนาะ
เอาเลยจุดเลยจุดเลย
เสร็จแล้วกล่าวคำถวายเสร็จแล้วปักธูป
ขอเลขธูปนี้เป็นเลขสามตัวตรง
ดอกไม้ดอกบัวพวงมาลัยใส่ถาด เสร็จแล้วผลไม้สมหวังเหมือนตามที่ชอบเสียเวลาไป
เจ๊ขออัน
เอากลับไปตามรถเอากลับไปตามบ้านผลไม้สมหวังตรงสายท่าน
หืมขออันนั้น
ส่วนท่านใดจะซื้อที่ดินก็หนักเลยนะครับทุ่งกระป่านะยี่สิบบาทเดี๋ยวจะมอบทรายมงคลและเป็นสีแดงเป็นสิบหน่วยสิบเส้น ยี่สิบบาทนะซื้อที่ลานจอดรถกัน ผมใช้คำว่าไม่แน่รถของท่านบางคนบางคันเอาไปจอดไปก่อนซื้อที่แปดสิบไร่หน้าตลาดใต้น้ำ
อ่ะ
แต่ถ้าจะถึงห้าสิบบาทเดี๋ยวจะมอบพระหนึ่งองค์นะแล้วก็ทรายมงคลหนึ่งเส้น
มีโชคเด้อ ปังปัง ไปกับเขาเลยนะ
เป็นของที่พวกเราได้นำไปซื้อที่แต่วันนี้ นะครับ เป็นได้ ออกมาครับที่ที่นั่ง แล้วก็ไปดู บางทีพ่อสวดให้แม่สวดให้พี่สวดให้น้องสวดให้ มาถึงสักวัดนะไหนๆเรามาแล้ว นะ
บางคนอาจจะไม่เห็นเนาะเดี๋ยวผมชี้ให้ดู
อืมชี้เลยชี้เลย
นี่ทุกคน ตรงนี้นะ
ก็ดี
เป็นสาม ตรงนี้เป็นห้านะครับสามกับ
ได้สามห้า
แต่จุดที่มีออก
แต่มองเผินๆนะเหมือนสี่ห้าเหมือนเนาะเหมือนตัวลงมาแบบนี้นะ
อืมได้ได้
ไม่ดูก็
สามห้านะทุกคน ก็ลองดูทุกคนอาจจะอาจจะไปตรงเลขทูปก็ได้นะเราไม่รู้นะครับแต่นี่ยังแค่แค่เห็นนะทุกคนอาจจะไม่ยังไม่เอาก็ได้พี่เนาะส่องให้ดูว่ามันมีเราเห็นเนาะแต่เดี๋ยวเราไปลงแป้งกันไหม
ลองให้ดู จุดไหนดี
ลองดูฮะ เดี๋ยวลองดูหาจุดลงแป้งกันทุกคน ตรงไหนดี
นี่เห็นเห็นแปดอ่ะพี่
เออเจ้าของรถนะที่จอด
เห็นเลย
แปด
ที่
แปดสองพี่
หืม
แปดสอง
แปดสอง
ใช่ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวมีเดี๋ยว เดี๋ยวน้องเข้ามาขอโชคกัน
เจ้าของรถนะเขาเขียนสีดำปักก็รู้ว่ารถนะ ไปย้ายรถเลยไม่ต้องย้ายรถ
มาเลยครับ แม่ตะเคียนจะเป็นขอนแบบนี้เนาะ เราก็แบบว่าหาเลขค่อนข้างยากเหมือนกันนะพี่เนาะเพราะว่าขอนมันเป็นแบบเนี่ย
คุก
หลายคนบอกว่าทำไมลง
ทำไมถึงไม่ถู
เออลงแป้งแล้วไม่ถูทุกคนดูดิเป็นแบบเนี้ย
มันถูไม่ได้
ส่วนใหญ่เป็นแบบนี้คือของพี่สาวเป็นแบบนี้เหมือนกัน
เออ ใช่ใช่
เนาะก็เป็นเป็นเปลือก
เนี่ยแล้วเนี่ยที่เขาที่เขาลงไว้อะเห็นไหม
ลองดูซิมีเลขป่ะ
เที่ยง
เนื่องจากมันแสงจ้า
อืม
ใช่ใช่ใช่
จ้าไปก่อน ใน YouTube
ครับ อ่ะ เอาอะไรเอาปิงปองไหมหรือว่าจะเอาคอนซิมซี
จะตีดีกว่าไหม
น้องๆจะทำ
อุ้ยที
ฮะ
เลขนั้นเหมือนเก้าสามเจ็ดสามนะ เห็นไหมเงาร่องดำๆเห็นปะ
อุ้ย เออดำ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  แต่ถ้าผมก็เจ็ดห้านะ <laughs> เหมือนเหมือนเจ็ดห้านะ
ฮะ เหมือนเจ็ดสาม
ร่องดำดำ
เจ็ดสามเก้าสามอ่ะ เนี่ยทุกคนดูดิ เนี่ย มันเป็นเจ็ดเป็น เป็นสามหรือเปล่า อืม ไม่เจ็ดสามก็เก้าสามเลยตรงนั้นนะ โอเคนะ ไปแค่เซมซีดีกว่าอะไรเซมซีดีกว่านะพีเอส
ได้ได้
ไม่สมหวังก็มีก็มามาตั้งที่โต๊ะ
เซียมซีใหญ่เลย เซียมซีอันใหญ่ถ้า ใช้ตามสูตรเราไหม ถ้าออกสองตัวก็เอาแค่สองตัว ถ้าตัวแรกออกมาเป็นหนึ่งตัวก็เขย่าอยู่หนหนึ่ง นะครับ สาธุสาธุนะโมพุทธัสสะมะอาอุ นะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทิโยเอหิมะมะเอหิมะมะเอหิมะนิมาลาภะลาภาจงมาหาข้าพเจ้า และ เอฟ ซี ข้าพเจ้าทุกทุกคนด้วยเถอะสาธุอ่ะขยับเลย ถ้าออกมาสองตัวก็สองตัวเลยนะ ตัวแรกนะครับแม่จะให้อะไร มาแล้ว เลขหนึ่งตัว
สามห้า
อ้าวสามห้า
ตัวแรกที่เราเห็น
ตัวแรกที่เราเห็น
สามห้าทุกคนนะตัวเดียวเลยนะ
สามห้าตัวเลขเดียวเออตัวเลขเดียวสามห้า
สามห้านะที่นี่คือแม่ให้สามห้านะทุกคน
ใช่ สามห้าตรงกับที่เลขแรกที่เราเห็นที่ขอนพอดี
เลขแรกเลย
เลขแรกที่เราเห็น
เห็นอยู่มุมนี้เนาะเลขสามห้านะครับที่ที่ผมส่องกันกับพีเอสเมื่อกี้นะครับเริ่มต้นเลยก็ขอให้ได้นำโชคสำหรับชมท่านเนาะเดี๋ยวรอเลขทูปทุกคนเลย
ใช่ สามห้า ครับ รอเลยเหรอ
เออจะส่องอีกเหรอได้สามจุดแล้วนะ
อืม ได้ได้
ก็คือมีขอนนะตรงนั้นเจ็ดสามหรือห้าสามไปแล้วอะ
อืม
ก็ เดี๋ยวรอเลขทูปอีกทีหนึ่งทุกคนเดี๋ยวก็พยายามส่องไปเรื่อยๆก่อนแหละเนาะถ้าเห็นเลขอะไร ชัดเจนก็จะเอาให้ดูนะครับ
เดี๋ยวผมขอ ผมขอน้องกุมารหน่อยนะ จับ ถ้าครั้งหน้ามีโอกาสมาถ้าเลขน้องถูกจะได้เอาน้ำแดงเอาขนมมาให้น้องดีไหม
นี่
อ่าดีพี่ น้องกุมาร พี่ขอโชคขอลาภขอเลขไปฝากเพื่อนๆหน่อยนะสาธุ
จุดธูปจุดเทียน
เอ้าสามลูกเลย
เทียน ตามเลยนะหรือจะจุดธูปเทียนนะเทียนลุกลุกลุกเลยจุดได้เลย
สามห้าแปดหนึ่ง
จุดเสร็จแล้วเทียนก็ปักที่ตะแคง
แปดหนึ่งห้า
ปักที่กระถางธูปก่อนได้เลย
แปดหนึ่งห้า ออกมาสามลูกเลยนะครับ
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งห้าแปดหนึ่งห้า
แกพอจุดไฟเสร็จแล้วผลไม้สองอย่างก็นำกลับไป
ใครสนใจนำ เลขแปดหนึ่งห้าเนาะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับแปดหนึ่งห้า
ผลไม้สองบาท สองท่านนำกลับไปทำแล้วก็กลับไปทำ
เดี๋ยวเราจะไปดูธูปมงคลเราดีกว่านะครับ
ส่วนบันไดของผู้ที่
ทุกคนเลขธูปมงคลมาแล้ว
มาเลยนะที่
เจ็ดห้า
เราเตรียมบอกว่าให้เตรียมได้เลย
เจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้าขี้หมดเลย
ขี้หมด เมื่อที่แล้วออกคู่หมดนะ ตอนนี้เลขทูบจะมาขี้หมดเลย เจ็ดห้า เจ็ดห้าเก้า
ผมเชื่อว่าทั้งสองท่าน
อ่ะทุกคนเลขนี้เนาะเจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้าก็คือที่ผมเห็นที่ขอน
ใช่
เจ็ดห้าเก้า
ใจเป็นแถว
เจ็ดห้าเก้าเจ็ดห้าหก
เจ็ดห้าหกเจ็ดห้าเก้า
เนาะ เออก็ลองดูท่านผู้ชมอาจจะเป็นเลข
เลขห้านะไม่ใช่เลขหกนะเจ็ดห้านะ
ของท่านมีคุณค่า
เจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้าเจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้าหรือเจ็ดห้าหกก็ได้
ใช่ใช่
เก้ากับหกตัวเดียวกันนะทุกคน
ธูปมงคลวันนี้เนาะแล้วเราได้ทิ้งธูปมงคลไว้หนึ่งเลขนะถ้าเผื่อใครไม่มีธูปมงคลมาที่วัดกลางบางพระก็ลองไปจุดใช้ของเราได้เลยนะครับอันนี้
อืม ใช่ ใช้ของเราได้เลย อุ้ยตรงนั้นนะดูดิ แดงๆกันเลขแดงๆเลยเจ็ดห้า
เออ
ขึ้นชัดๆเลยทุกคนชัดมาก
ใช่ใช่ดู นี่นะ
เฮ้ย
ดูดูดู
เฮ้ยทุกคน
เออ
เก้าห้าหรือเจ็ดห้า เพชรเก้าห้า
เจ็ดห้าเจ็ดห้าเหมือนผมหมุนเหมือนเจ็ดห้า
เจ็ดห้าหรือเก้าห้า ทุกคนมันเหมือนเก้าห้าเจ็ดห้า
อืม
เนอะ
ใช่ใช่ใช่
เงามันแบบถ้าถ้าดูตาเปล่านะเจ็ดห้าแต่ถ้าดูแบบ
ใช่
ในกล้องผมว่ามันเหมือน เก้าห้าเหมือนกันนะ
อ้าว
มันเหมือนว่ามันเป็นโค้งใหญ่ๆอ่ะเอ๊ะมันโค้งใหญ่ๆใช่ป่ะ
ใช่
แต่มาเสือกมาขีดดำๆอ่ะเป็นเจ็ดห้า ทุกคนชัดไหม
ได้ ได้ประมาณนี้
ชัดไหม ชัดไหมทุกคน ประมาณนี้เลยนะเนี่ยขึ้นแบบนี้เลยนะเจ็ด
ใช่เจ็ดนั่นแหละ
อันนี้ห้า
ห้าเออเจ็ดห้า
เจ็ดห้าเลยนะทุกคนลองดูนะไม่เจ็ดห้าก็เก้าห้าผมว่า
ซึ่งซึ่งทั้งสองเลขก็อยู่ในธูปมงคลเราเหมือนกัน
ใช่อยู่ในธูปมงคล
อยู่ในธูปมงคลเราหมดแล้ว
ชัดเลยในธูปมงคลเลยทุกคน
ใช่ใช่
เออ
ใช่
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมไปสรุปเลขแล้วกันเนาะ
ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ
อืมประมาณนี้เลยนะครับก็ขอให้คุณได้รับโชคแล้วกันนะครับสรุปเลขครับ
ครับบริเวณองค์แม่ตะเคียนเนาะที่อยู่ซ้ายมือขององค์หลวงพ่อสมหวังก็ได้เลขประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมสรุปให้ตรงนี้นะครับ นี่ใครสนใจนำเลขเหล่านี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมพวกเราทั้งสามช่องเลยครับแบบคนใหม่คนสองเลขแล้วก็มาดูออก ขอให้ขอให้ทุกๆท่านได้รับโชคในงวดนี้นะครับสิบหกกรกฎาคมสองพันหกสิบแปดโชคดีมีเงินใช้ไม่เจ็บไม่จนนะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ไปแล้วครับพี่มงคล
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ